ติดไหม
ติด
ติดละติดละ
ไม่ได้เปิดไว้ที่แรก
ไม่ครับ
แล้วสับซื้อแบบสำรองมายัง
มีอยู่ครับ
ถ้ามีเปิดตลอดเลย จะได้จับสวยๆ ไม่ใช่เหรอ ไม่เคยสับด้วยไม่เคยสับด้วยนี่
สับเลยมือใหม่ สับให้ขาดไปเลยให้หลุดไปเลยสับให้หลุดสับให้หลุด สับให้หลุด สับให้หลุด
ไม่รู้เหมือนกัน
เลยสีเสียด นี่เกี่ยวไหม
นึกว่าจะ อายกล้องทะแล้วปลาสตูล
พูดยังไม่ขาดทำไหมเมื่อกี้
ใจเย็น
มีก็เห็นไหม
เกี่ยว
สักรูได้ตัวนี้ เฮ้ยไปเกี่ยวเลย ไปเกี่ยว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  มือใหม่หัดเกี่ยวมั่ง โอ้โห ว่าแล้วหางแข็ง อินซีอินซี
ฮะ
อินซีพัทลุง
สีพัทลุงเหรอ
ปะโอปะโอ
โอครับ
เฮ้ยปะโอเข้านี่หว่า
เกี่ยวไงเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไอ้นั่นมาตักเอา
แสดงว่าผมปะโอ
สับเลยสับเลยสับเลย
สับเสียของ
นี่เรานี่ว่า
อันนี้อันนี้อันนี้
ลองหลุดนะปากหลุด
นะ ลบลบลบ เรียบร้อยครับ
เที่ยวเลยซับ
มาแล้วครับผมหลังจากยิกอยู่กันสักพักนึงก็เริ่ม มาโดนแล้วครับผม ลุ้นครับ ว่าอะไรให้มงหรือเปล่าครับ
ตัวเล็กมากเลย
ไม่ใช่พันสายหน้าดินนะ หน้าดินก็มีสากครับ โอ้ยสากจริงครับผมน่าเรียบทีวิธีของปลอมครับเอาเอาวัดสองทีครับไม่อยู่ครับไม่อยู่ กระตุกกระตุกกระตุกสงสัยสงสัยวัดสายกันเองครับผมวิธีสายปลอมครับผมเออ
สายลอย วิธีสายลอย ตีใกล้ด้วย
โอ้ยครับ
สายเดียวกัน บอกว่าโดนกันเองเนี่ย นี่ก็วัดจัง
โอ้
เอาละไม่ใกล้ๆเลยดีกว่า
อ่าเนี่ยฝั่งนี้หนีฝั่งนี้แล้วครับผมไม่อยากทะเลาะด้วยครับผมตอนนี้
เอาเลยเนี่ย
นี่ครับเรามีมือปรับประสาทด้วยครับบอกชอบนักใช่ไหมนี่นี่เดี๋ยวลอยเหยื่อสดให้กินเลยครับ เข้าด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเราจะตามไปดูครับ เกลือนครับเกลือนเกลือนตอนนี้
ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วมงยาวๆมงตัวยาว
ไปแล้วครับผม อ๋อมงตัวยาวครับได้มาอีกแล้วหนึ่งครับผม มงตัวยาวครับ
อ่ะปล่อยไปแล้วด้วย
ปล่อยด้วยแล้วครับโอ้โหอะไรคนอะไรครับผมไม่รู้โอ้ เสียความรู้สึกอีกแล้วครับอุตส่าห์พาตามมาชมครับผม อันนี้ เมื่อกี้ก็โดนไปตัวหนึ่งครับปลาสาก อันนี้ไม่รู้จะเป็นปลาอะไรครับลุ้นกันต่อ ยาวๆครับผมสำหรับสายแคส หัวเรือ
นะครับ
อ่า บางบอกต้องเป็นกระมงครับตัวนี้ ดูจากท่าทางการเยอะแล้วน่าจะมีแรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่คนเยอะจะหมดแรงก่อนแล้วนะครับผม
เราเราช่วยกันนะครับช่วยเคลียร์ครับ
เยอะเคลียร์ครับผมเยอะเคลียร์ สายแคสกลางคืนครับผม มายังครับผม
ขาดขาดขาด
อ้าว
ขาดขาด ลุดขาด
เสียงเชียร์ครับผมเสียงเชียร์นี่น่าฟังมากเลยครับ
ขาดขาดลุด ตวิ่งหน่อยข้ามหน่อยอ่ะตะขอครับตะขอ ส่งตะขอไปแล้วครับส่งตะขอไปแล้ว
ไม่รู้จะต้องใช้สวิงหรือตะขอครับตัวนี้ เรายังไม่รู้เลยว่าใต้น้ำคืออะไรมงครับมงมาครับมาฝั่งนี้เลย เอาเอาลงมาฝั่งนี้เลยครับมงครับมงเรียบร้อยครับผมประมงตาแดงครับผม อ่าผม เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนเปลี่ยนคนจิกคนแคสหัวเรือครับโดนเหมือนกันครับผม โดนเหมือนกันครับ
ปลาที่มีเขียงด้วยอยากเขียงได้ไง
ขวางมาดิ
โอ้ยลงมาไหวไหมครับลงมาข้างล่างไหวไหม เออ มีไซส์นะครับตัวนี้ ถอยไหมถอยมาตรงนี้ อ่าอ่า จะยกขึ้นได้ไงครับนี่
ขยะไม่กดนะ
เออ
ไม่กด
เอา
มันดึงดืดดืดดืดไงไม่รู้
เอาแหละ ลงมานี่นี่ลงมาข้างล่างนี่
ไม่ใช่มันยังยังสายมันไปทางนี้อยู่ ไม่รู้เต่าปะวะ
เฮ้ย
คันนะขยะไม่กดคันหรอก
ทูน่าทูน่า
ทูน่า
หลังแล้วตอนนี้ หลุดแล้ว
ขวางตัว
นี่สายมันลอยมาฝั่งนี้แล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ยขาวโว้มาแล้วนะ
ปูหรือเปล่าปู
น่าไงครับโอ้มีไซส์มีไซส์ มีไซส์ครับผมขอไอ้สวิงตักหน่อย โอ้อย่าเลย อย่าเยอะเลยถ้าขอสวิงเร็ว ครับผมกระมงครับ
ถ้าปลาไม่อะไรไม่วิ่งมาอ๋อติดแข็งเหรอ
แข็งปักเลย ก็นึกว่าติดขยะไง
ตักหน่อยครับตักหน่อย
มันไม่วิ่งเลย
ตักหน่อยครับตักหน่อย โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวยก็มงไซส์สวยครับ นี่ครับ
เนี่ยไม่ดึงอะไรไม่ออกเลยไอเนี่ย
มันไม่วิ่งเหรอ
มันแดงครับติดเชือกไงปิดเบรกหมดเลยจับดึงให้ขาด
ของเราฝั่งข้างบน หลังจากฝั่งนู้นโดนครับโอ้หน้าดินโดนครับสาย cast ก็ไม่ยอมครับโอ้ยมงครับผมมงเอามาฝั่งนี้ครับโอ้ยอย่ายกอย่างนี้ครับกลัวมันสะบัดใส่ผมครับกระมงขึ้นมาอีกแล้วครับสาย cast ครับผมสาย cast โดนแล้วครับขาจิกครับผมมือจิกครับโดนแล้ว ครับผม ดูว่าโดนอะไรครับผม มาอีกแล้วครับผมเก๋าครับผมเก๋าไซส์สวยครับผมไซส์กำลังกินเลยครับ น้าตุ้ยหันฝั่งนี้นะครับผม อ่าครับผมเก๋าครับผมปลาเก๋าไซส์กำลังกินเลยครับผม ไซส์กำลังสวยครับผมจบไปอีกหนึ่งครับกับสาย jig นะครับผม ขยับมากลางขยับมากลาง นะเป้ขยับมากลาง
ลุดลุดลุด ลุดลุดลุด
มีแต่คนเชียร์ให้
ลุดลุดลุด แน่นอนหลุดแน่นอนหลุดแน่นอน หลุดหลุดหลุด
ทำไมมีแต่คนเชียร์ให้หลุด
หลุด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  เหลือเยอะไหมคนน่ะ คนเหลือเยอะไหม
มาแล้วครับมาแล้ว
คนเหลือเยอะไหม ใช้ใหญ่ไหมนะเป้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ยกเลยยกเลยใช่ไม่ใหญ่ ยกเลยยกเลยใส่ยกเลย
มุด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 
ดูใช้เล็กหรอกโอ้โห นี่ใช้สี่เนี่ยสี่ตัวโล
อ่า